คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
ครับสวัสดีครับมาพบกันแล้วกับช่อง ตี๋ติดปั่นนะครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม ที่ขึ้นชื่อว่าแตกโหดและได้เยอะที่สุดของค่าย PG ครับนั่นก็คือ The Way of the QILIN ครับ Way of the QILIN นะครับโอ้ผมเติม The 2 อันให้ซะแล้วนะครับ Way of the QILIN ครับเป็นเกมที่ขึ้นชื่อว่าแตกโหดที่สุดแล้ววันนี้จะแตกโหดขนาดไหนมาลุ้นพร้อมกันครับท่านผู้ชม โหดไม่โหดมาอยู่ที่คนเล่นอยู่แล้วครับวันนี้มีต้นทุนอยู่ที่ 3,600 บาทนะครับ 3,600 บาทเลยทีเดียวครับ เราเล่นเบ็ดละ10 บาทเท่านั้นนะมาลุ้นกันนะครับวันนี้10 บาทจะได้เยอะเท่าไหร่ครับท่านผู้ชมเนาะ มาลุ้นพร้อมกันครับตอนนี้อากาศหนาวเริ่มมาแล้วครับท่านผู้ชมใครบ้านใครนะอากาศหนาวหนาวเนี่ย ไม่อยากออกจากบ้านนะครับเกมสนุกสนุกแบบนี้สามารถเอาไปเล่นได้นะที่ Slot2Play นะ ลื่นไหลดีแตกโหดแบบนี้ต้อง Slot2Play นะครับท่านผู้ชมเนาะ และเช่นเคยครับเปิดคลิปมาแบบนี้ขอฝากเตือนท่านผู้ชมทุกคนเอาไว้สักเล็กน้อยครับคลิปวันนี้เนาะสร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ เด็กต่ำกว่า18 ปีครับควรมีผู้ใหญ่คำแนะนำครับทางที่ดีคือชวนเพื่อนครับชวนพี่ชวนน้องชวนคุณพ่อคุณแม่ครับมานั่งดูมานั่งลุ้นพร้อมกันครับจะได้รู้ว่าเกมไหนดีเกมไหนเด็ดเกมไหนโดนแล้วก็เกมไหนมันสนุกยังไงนะครับท่านผู้ชมเนาะ อย่าไม่ควรเอาไปเล่นเองนะครับเด็ก เล็กๆเนี่ยไม่ควรเอาไปเล่นเองอย่างยิ่งยวดเลยนะครับใช้คำว่ายิ่งยวดแล้วภาษาโบราณมากท่านผู้ชม เอาแล้วตอนนี้เรากดไปสักพักแล้วครับเอ้ยจะมาเลยไหมจะมาเลยไหม โอ้โหกำลังจะบอกว่าตอนนี้เรากดไปสักพักต้นทุนเราหายไปประมาณ200 บาทและมาไม่เรียบร้อยครับ อุ้ยสวยวะสวยวะ12 free spin และเพิ่มขึ้นทีละ2ครับ โอ้โหดจริงๆโหดจริงๆเกมเนี้ยโหดจริงๆครับ ดูซิจะเป็นยังไง อุ้ยโอ้โห หายเงียบหายเลยเหรอ เฮ้ยโอ้โหสปินเยอะแต่เงียบหายแบบนี้ก็จบนะครับท่านผู้ชม จบเหมือนกันครับหมายถึงว่า ชีวิตเราจบเหมือนกัน <laughs> ไม่แตกเลย เอามาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้วเรียบร้อยครับตัวฟรีแบบนี้ เรียบร้อย combo ยาวๆครับ combo ยาวๆดอกนี้ยาวๆ10มา ตามมาด้วย A ไหมตามมาด้วย A ขอ A แค่ดอกเดียวไม่มาครับท่านผู้ชม เปิดมาที่ big win ครับ236 บาทครับท่านผู้ชมตีเปิดมาก่อนเลยนะ และ spin เราบวกเพิ่มมาอีก1นะครับท่านผู้ชม สวยสวยเหมาจอแบบนี้สวย ต่อเนื่องโอ้โหเกมนี้ดีตรงที่ว่ามันแตกต่อเนื่องครับท่านผู้ชม โอ้ยอย่าดูเพลินนะอย่าเพิ่งดูเพลินนะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องตี๋ติดปั่นของเรากันหน่อยนะครับวันนี้พี่ตีก็พามาเล่นเกมแบบที่คือชื่อว่าแตกโหดที่สุดของค่าย PG ครับมาเล่นให้เห็นเลยว่า มันปั่นแตกเองได้ไหมแล้วก็มันแตกโหดจริงหรือเปล่านะครับ หวังว่าท่านผู้ชมก็ได้เห็นแล้วนะว่า ปั่นแตกเองเนี่ยได้ไหมนี่ครับวันนี้เราปั่นแตกเองเลยกดไปประมาณ3นาทีเท่านั้น แตกเฉยเลยนะครับแล้วก็นี่ครับโหดจริงหรือเปล่าสำหรับ scatter ก็ได้เห็นกันจะๆอยู่ตรงนี้ครับว่าตอนนี้ combo ยังไม่หยุดเลยนะแล้วก็ spin เราเหลือต้อง5 free spin นะครับท่านผู้ชมแสดงว่าราตรีนี้อีกยาวไกลแน่นอนครับเราต้องไปกันอีกยาวๆเลยครับ มาแล้วครับ mega win mega win ของเราจะขึ้นถึงซูเปอร์หรือเปล่า ซูเปอร์เรียบร้อยครับ super mega win มาแล้วครับท่านผู้ชมจบที่900กับอีก1บาทนะครับ super mega win ของเรา เฮ้ยโอ้โห free spin เพิ่มขึ้นอีกแล้วครับ1 free spin ยาวๆเลยนะตอนนี้ยาวๆเลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแตกยาวขนาดไหนครับ spin เราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตัวคูณเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตอนนี้คูณถึง25แล้วนะครับผู้ชม โอ้โหอะไรมันจะเยอะปานนี้ครับ เยอะสุดๆเยอะสุดๆจริงๆครับ มา เรียบร้อยคูณ25มันทำให้แบบรางวัลเราเนี่ยนะ มันเจ๋งจริงๆมันได้เยอะจริงๆครับ โอ้โหท่านผู้ชมบอกเฮ้คำว่าเจ๋งนี่รู้เลยนะบ้านนอกนะ ก็ใช่ครับ <laughs> ก็ใช่ครับแต่ว่ามันแตกเยอะขนาดนี้ครับรุ้น รางวัลได้มาถึง 1,400 กับอีก3บาทครับท่านผู้ชม โอ้โหนี้แตกเองนะแล้วได้เยอะขนาดนี้ครับทำให้กำไรเราได้มาวันนี้ 1,200 กับอีก43บาทครับท่านผู้ชมโอ้โหอะไรมันจะเยอะขนาดนี้นะ เยอะจริงๆครับฝากด้วยครับสำหรับ Way of the Qilin นะครับขึ้นชื่อเรื่องแตกโหดแตกหนักจัดเต็มของค่าย PG อยู่แล้วนะครับไม่ทำให้เราผิดหวังครับวันนี้เนาะ เอาเราวันต้องขอลากันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับช่อง ตีติดปั่นของเรานะครับ เอาเราวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย